ขณะนี้นะครับก็กำลังเตรียมการ FPV ชื่ออะไรครับลำนี้
ลาวีครับตัวนี้ชื่อลาวีลาวีครับลาวีลาวีครับผม
ลาวี ลาวีเข้าไปทั่วนะครับลำนี้
ไม่รู้จะวีขนาดไหนนะครับ
เดี๋ยว
วีกันเข้าไป
นะครับ FPV นะครับลำนี้ หลังจากที่วันก่อนมีตากล้อง แอบไปสูบบุหรี่อยู่ข้างในกล้องนะครับควันขึ้นเต็มเลยนะก็ลงส่งไปเคลมตอนนี้ได้มาแล้วนะครับ ดูรายละเอียดนิดนึงนะครับ นี่ก็คือตัวกล้องนะ มีชื่อเจ้าของติดอยู่ด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังเซตอยู่นะครับ โอท็อปจริงๆนะครับต้องใช้ยางถ้าไม่ใช้ยางไม่ใช่ ครับอันนี้กำลังใจครับบาเทืองครับ
มาตรฐานมาตรฐาน
มาตรฐานนะครับ หนังย่างของเรา <laughs> เดี๋ยวคอยดูตอนต่อไปแล้วกันนะครับ
วันที่เวลา
ดีนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ <laughs> วันที่ 5 นะครับวันที่5สิงหาคมนะครับ
วันที่5 สิงหาคมครับ 2553ครับ
ฤกษ์งามยามไม่รู้ดีหรือเปล่านะฮะ
ต้องดีต้องดีเลย
<laughs> นี่มีกำลังใจเยอะนะครับวันนี้ ช็อตที่2กำลังเซตเตรียมตัวที่จะบิน
ภารกิจนี้ธรรมดาอุปกรณ์นี้เป็นชุดของ FPV นะครับแต่ว่าวันนี้ภารกิจบินอาจจะเป็นกึ่งๆครับ
กึ่งๆนะตอน
กึ่งๆ FPV กึ่งๆ Bird Eye View ครับ
ช็อต ล้านเปอร์เซ็นต์ครับชัดล้านเปอร์เซ็นต์ครับมีการันตีชัดล้านเปอร์เซ็นต์
อันนั้นไม่ใช่กล่อง
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
อันนั้นไม่ใช่ครับกล่องเขาส่งมาก็มันไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ นึกว่าถ่ายภาพได้ชัดล้านเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ใช่
กล่องกล้องนี่เหรอ ครับมาถึงแล้วครับสำหรับวันนี้ ภารกิจของ FPV กึ่ง FPV อันนี้เป็นกึ่งนะครับกึ่ง
Bird eye view
FPV กึ่ง Bird Eye View นะครับผม
กึ่งๆนะครับหา
ว่า แล้วก็ภารกิจหลักของเราคือตามกู้ซากนะครับเครื่องบินอาจารย์เด่นนะครับ
<laughs> ที่สำคัญเลยนะฮะไม่รู้เจอหรือเปล่านะ
ไม่รู้จะ โดนหนูแทะไปหมดหรือยังครับวันนี้ สภาพอากาศก็
หนูแท้ไม่เป็นไรอ่ะงูไปทำรังแล้วกันนะ
มัวซัวกันนิดหน่อยครับผมลมก็ดูธงนะครับลมเป็นไงลม
เปลี่ยนทิศนิดนึงนะลม อันนี้ลมมาจากทิศตะวัน ออกเฉียงเหนือ นะครับ ปกติลมจะมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับวันนี้เปลี่ยนทิศนิดนึงครับ ผม
ก็ต้องลองกันนะครับมาถึงสนามแล้วครับ หลักการก็คือ ตัวรับภาคส่งนะครับภาคส่งกล้องวิดีโอจะอยู่ที่ ตัวนี้นะครับกล้องจะส่งผ่านตัวส่งนะครับตัวส่งของวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเราจะมีตัวจับพิกัดก็คือ GPS นะครับตัวนี้จะเป็นตัวจับพิกัดนะครับตัวจับพิกัด ว่าเราพิกัดแรกที่ให้บินก็คือมันจะถือว่าเป็น home ของมันนะครับซึ่งถ้ากรณีมีการหลุดคลื่นอะไรต่างๆตัวนี้นะครับมันก็จะกลับคืนมาณจุดตรงนี้นะครับผม
กลับสู่บ้านนะฮะ
กลับสู่บ้านนะครับแต่ว่าตรงนี้เรายังไม่กล้าลองกับมันนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นการทดสอบ flight แรกนะครับสำหรับชุดอุปกรณ์ของ FPV นะครับ ส่วนตัวลำเราบินไปหลาย flight แล้วครับผมได้ผลการทดลองเป็นที่น่าสนพอใจมากครับ
นะครับ
พอผ่านนะ
วิก็ CG วัด CG ก่อนนะครับ โอเคครับ
ได้ครับผม
รอเหลือเสียบแบตบินอย่างเดียวนะฮะ
ตอนนี้ที่เหลือเราก็มาเซตระบบครับผม แบตครับ
อันนี้ชุด
เอาแล้วขโมยวิทยุผมไปไหนอ่ะ
ถือให้แหม หาเราขโมย
มีการแอบขโมยวิทยุกันเล็กๆนะครับ
<laughs> สติ๊กเหมือนกันด้วยนะ <laughs> นึกว่าของผมครับ ตอนนี้ก็เสียบไฟเข้าไปเลี้ยงชุด กล้องแล้วนะครับ จะดูซิว่าควันจะขึ้นเหมือนเดิมหรือเปล่านะ <laughs> คราวที่แล้วควันขึ้นนะ นี่ขุมกำลังออกมานะครับ ราคายังติดอยู่เลยนะ 1,250 บาทนะฮะ อันนี้มาดูการเซต หน้าจอนะ ตอนนี้
โอเคครับผม
มองเห็นแล้วครับหน้าจอ เป็นขนาดจอ
หน้าจอตรง ก็ยังไม่ค่อยรู้มากนะครับทางซ้ายทางขวานะครับผมแต่ว่าน่าจะเป็น aileron นะครับซ้ายซ้ายยกขวาขวายก rudder ซ้ายขวา
โอเคครับ
up down up down นะ ผมก็ยังไม่ค่อยดูคล่องกับมันนะครับระบบ อันนี้คงจะเป็นระดับนะครับฝั่งขวามือ
ระดับนะครับ
ระดับนะครับขวามือระดับ ทางขวาทางซ้ายนะครับอาจจะเอียงนิดเอียงหน่อยอ๋อซ้ายขวานี่เป็นระดับครับผม ฮะ ลองปรับเพิ่มไปตรงนั้นละตัวเลทอะไรของมันที่
ผมปลาครับผมปลาไม่ได้นะครับ
ต้องมืออาชีพหน่อยแล้ว
ผมปลาไม่ได้นะครับถือกล้องอยู่ครับเดี๋ยวไปฟัดฟันมือนะ กำลังจะทะยานขึ้นฟ้านะครับตอนนี้
ไปนี่ก่อนไหมพี่ตู่แล้วค่อยว่า
ขึ้นไปแล้วนะครับตอนนี้ขึ้นไปแล้วครับสีหน้านักบิน เดี๋ยวเราจะกลับมาดูที่หน้าจอมอนิเตอร์นะครับ ตอนนี้ก็บันทึกนะครับหน้าจอของ ทีวีนะครับ ตอนนี้นะครับ อยู่บนท้องฟ้านะครับ ตอนนี้กล้องสวยงามมากครับ ชัดมากครับ ได้ครับได้ครับ มันเอียงขวานิดนึง นะครับเดี๋ยวตอนนี้อยู่ใน สัญญาณเริ่มกวนแล้วครับ
สัญญาณหมู่บ้านสวยจังเลย
อันนี้กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ
พอเข้าหมู่บ้านไม่ค่อยชัดหรอกพี่
เห็นครับเห็นครับ ตอนนี้เห็นผมนะครับเห็นผมกำลังถ่ายคลิปอยู่ด้วยนะฮะ <laughs> ไม่ค่อยบาย <laughs> ป่ายุทธกำลัง เก็บเครื่องบินนะฮะไปเก็บฮอตอนนี้กำลังพุ่งเข้าไปหาทิวฝนนะครับ หามือทิมหน่อยครับมือทิม โอเคไม่ต้องทิมนะทิมเองนะ ตอนนี้มุมกล้องสวยงามมากครับ หน้าจอสะท้อนเห็นผมด้วยนะถ่ายคลิปอยู่ ย้อนแสงนิดนึงครับ โอ้โหตอนนี้เห็นท้องถนนด้วยครับ
นี่ครับ ไปเลยจูไปเลย
นะครับ ส่องมาแล้วครับ ตอนนี้ท่านประธานกำลังเฝ้า
โอเคครับ
ดูเหตุการณ์เนี่ยฮะในหน้าจอ
โอเค
ส่วนนักบินก็บินไปเรื่อยเปื่อยนะ
ได้จู
ชัดครับตรงนั้นชัด
ตีเสาผมต้องยกเสาช่วยหน่อย ต้องตะแคงเสาช่วยหน่อย
ประมาณ
คือคุณดูให้มันชัดคุณทำให้มันชัดก็ได้
โอเคเริ่มชัดแล้วครับ
เอา
It starts with
ชัด
โอเคครับเอาไปเลยจู
โอเคครับชัดเลยชัดเลยครับ ตอนนี้ ตอนนี้เริ่ม
เอาไป ชัดครับ
ชัดแจ๋วเลยครับ
ไปเลยฮะไปเลย ไม่เห็นไม่เห็น มันกินซ้ายไปใช่ไหม
มันกินขวา
กินขวาเหรอ
มันกินขวา มุมกล้องมันกินขวาต้องเอียงขวา
อันนี้บึงใช่ไหม
ไปดีครับตัดเร็วเกิน
มาฟาดเลยกันเลยนะ ตรงนี้ต่ำพอดีเลย
เมื่อกี้เห็นแล้วนะ
ยังอยู่เลยนะ
ยังอยู่ สังเกตได้ดีขาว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 ปีขาวขาว
มุมมืดไปมืดไป ไม่เห็นมันมืดมันมืดพอตีกลับพอตีโค้งมันมืด
ไม่เห็นครับ ที่ตรงตีโค้งมาตรงพุ่มนั้นพอดีอะพี่ ลองพุ่มนั้น พุ่มไม้ตรงนั้นนะครับ
ตรงพุ่มตรงนั้นนะพี่ที่เป็นพุ่มอยู่อะ
So things aren't the way they were before. You wouldn't even recognize me anymore. Not that you knew me back then, but it all comes back to me in the end. You kept everything inside, and even though I tried, it all fell
มา มาเลย มาเลย
ตอนนี้
apart.
โอ้ยโอ้ยไอ้ยาพ้นไปละ
ฝน
โอ้โห อีกทีอีกที
อีกซ้ายนี้นะครับกำลัง landing ลงนะครับ ภารกิจลุล่วงมาได้ด้วยดีเราเจอเครื่องบินผมแล้วนะครับ กำลัง landing ลงอย่างสวยงามครับโอ้โห เอาไงครับแหม
ดูเวลาครับ
ดูเวลานะครับ 11 นาที 20 วินาทีพอดีเป๊ะนะฮะ
11.22 ครับผม โอเค
สุดยอดครับสุดยอดครับ แหม
ผ่านครับภารกิจนี้
ผ่านครับผ่านครับ
Pushed as far as I can go. For all this, there's only one thing you should know. I've put my trust.